กราบสวัสดีครับผมแมนเรียลวิดีโออ่าวันนี้ก็อยู่กับใน Roblox ที่อยู่ใน map Fishing Simulator นะครับผมอ่า นี่มีการรับ ล็อกอินประจำวันเนาะนี่ยืนยันเมื่อวานนี้ผมล็อกอินไปแล้ว เกมนี้หู ผมเคยเล่นแล้วนะ เลยเคยเล่นแล้วแล้วก็ ไม่ได้เล่นมาแบบว่าเป็นปีเลยอะ่ะ จน ได้เล่นกับเพื่อน เฮ้ยเกมนี้เคยเล่นนี่หว่า จำได้ก็เลยแบบอัดคลิปดีกว่าเนาะ เออเกมดีเกมหนึ่งนะครับ เกมนี้ จะมีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดู let's go อ่าทุกคนก็จะ มาเกิดตรงนี้เนาะเฮ้ยแล้วทำไมคนนี้ลอย <laughs> ทุกคนเข้ามาเกมแรกหรือแบบว่ารีตัว รีตัวก็จะมาเกิดจุดนี้ตลอดนะครับผม ก็เดินมาตรงนี้วิ่ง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 มา วิ่งวิ่งวิ่งกด shift นะไม่สามารถ shift lock ได้นะครับผมวิ่งมาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น ร้านของฟินนะครับผม นี่เปิดเข้ามาปุ๊บจะเป็นการ อัพ อ่าอัพเบ็ดนะครับ อัพเบ็ดแล้ว หอกเนี่ยหอกสามารถซื้อได้เนาะ โอ้หลายตังค์อยู่แต่ก็ คุ้มนะแรง เข้ามาซื้อหอกเสร็จอ่าคนพึ่งเวลแรกยังไม่ต้องก็ได้ มาตกปลาตรงนี้ก่อน ให้จนถึง เวลสิบนะ เวลสิบนี่ตกไปอย่างนี้เลย ตกไปตรงไหนก็ได้พอมีฟองขึ้นเรารีบกดเลย เนี่ยแล้วเราก็กดคลิกคลิกคลิกให้อยู่ประมาณสีเขียวเนาะ ดูง่ายดูได้ง่ายๆว่าไหนปลาดีปลาไม่ดี ก็จะประมาณว่า ถ้าไอ้ลูกวิ่ง เนี่ยหายากก็คือเมื่อกี้ลูกวิ่งมัน มันก็ไวอยู่นะยากอยู่อันเนี้ยลูกวิ่งช้าเนี่ย ปล่อยปล่อยไปได้เลยเดี๋ยวผมตกให้ดูก่อนว่ามันไม่ดียังไงถ้าลูกวิ่งช้า เนี่ยเห็นไหมได้ปลาธรรมดา เนี่ยปลาธรรมดาถ้าลูกวิ่งช้า เนี่ยลองดูลองดูใหม่ อ่าเนี่ยอันนี้ลูกวิ่งช้าอีกแกอ่าแล้วก็ปล่อยไปอย่างนี้ได้ไม่เป็นไรไม่เสียหายไม่สามารถทิ้งปลาได้นะครับ เก็บเอามาไว้ได้อย่างเดียวแล้วก็เอาไปขายเดี๋ยวผมสอนเอาไปขายตรงไหนอ่ะไปดูนี้ อ่ะลูกวิ่งช้าอีกแล้วปล่อย ปล่อยไป ก็น่าจะขึ้นอยู่กับเบ็ดด้วยเนาะ เราก็ต้องไปสุ่มเบ็ดเอาไม่มีซื้อเบ็ดนะครับนี่นี่โอ้โหลูกวิ่งไวเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมทุกคน เป็นไงโอ้โหของดีแน่นอนเนี่ยโอ้โหปลาหน้าปลาหน้าทุกคนเอ้ย นะโอ้โหของดีตำนานปลาดาบ โอ้โหเห็นไหม ลูกวิ่งมันจะไวนะถ้าปลาดี นี่พอได้ ถึงเลเวลสิบ ถ้าปลาเยอะแล้วในกระเป๋าเราเต็มกดตัว F เนาะกดตัว F ดูกระเป๋า เนี่ยกระเป๋าเราเต็ม เวลเอ่อเวลสิบกระเป๋าก็จะมีน้อยอยู่นะ ก็เนี่ย เอามาขายก่อนก็ได้ นะขายไปโอ้ได้สามร้อยเนี่ยโอ้โหได้ปลาปลาดาบไปดีมันจะ บั๊กเนาะทุกคนกด มันจะบั๊กเดินไม่ได้อะ ถ้าส่วนมากนะ แล้วก็ถ้าบั๊กเดินไม่ได้เราก็โดดได้อย่างเดียวเดินไม่ได้เลยเราให้ให้กดที่ อ่า กระเป๋า กดที่ตัว F ไม่ได้เนาะอย่างเมื่อกี้เนี่ยถ้าสถานสถานการณ์เมื่อกี้อย่างเมื่อกี้นะ กดตัว F ไม่ได้กดไปที่กระเป๋า แล้วก็ก็จะเดินได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่สุ่ม เบ็ด ห้าพันเนาะก็แล้วแต่ก็จะมีบอก ธรรมดา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ไม่ธรรมดา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หายาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ epic หกเปอร์เซ็นต์ ตำนาน สามเปอร์เซ็นต์ ลึกลับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประมาณว่า skin เนาะ skin ของเบ็ดตกปลา เนี่ย skin ถ้าใครอยากได้ skin มาเอาที่นี่ได้ แล้วก็ใช้เพชรสุ่ม เพชรนี่ สามารถเอามาได้จาก กล่อง นี่นี่เนี่ยกลางกระบาด กลางกระบาดอยู่ตรงนี้ กลางกระบาดนี่คือจะมีกล่องเพชรนะครับ บางทีก็ เกิดที่ เกาะจุดเกิดของเรา เราสามารถไปเอามาได้ ตอนนี้ถ้าคนเวลสิบยังไม่ถึงเวลสิบยังไปไหนไม่ได้เนาะถ้าคนเวลสิบแล้ว ทุกคนเห็นนู่นไหม นู่นนู่นนู่น ลาวานะแสนสวย เวลสิบแล้วให้มาที่บอลลูนเลย ผมไม่แนะนำให้ไปเรือนะเพราะว่าทุกคนเอ่อตังยังไม่มียังมีไม่พอ ผมแนะนำให้มาบอลลูน บอลลูนนี่ กดแน่นอนไป แล้วก็ไปที่ เกาะลาวาอ่านี่เกาะภูเขาไฟอ่า เดี๋ยวผมไปให้ดูเนาะเดี๋ยวตอนนี้ผมขอแนะนำทางนี้ให้หมดก่อน สามารถซื้อหอกได้แล้วก็ นี่หลังนี้หลังนี้หลังนี้เข้าไปปุ๊บ จะจะมีแบบว่า กล่อง กล่อง drop กล่อง drop ตังค์นี่ได้มาสองร้อยอ่า โอ้ ตังค์มีสองหมื่นจับจุดตรงกลางเลยแล้วกันแล้วก็เดินมาตรงนี้นี่เห็นป้ายนี้ปุ๊บเดินมาเดินมาเดินมาแยกซ้ายไปนี่นี่เจอร้านละร้านขายเรือ กดเข้าไปเลยกดตัว E กดตัว E คุยกับเขาแล้วก็ไปดู สามารถเลือกเรือได้นะครับ ของผมก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน นะถ้าจำไม่ผิด ของผมอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน สามารถเอามาอัพ เลือด อัพความเร็ว เรือนี้ถ้าไม่อัพความเร็ว <laughs> วิ่งอย่างเต่าเลยครับ ผมผมบอกเลย นี่แล้วก็เรือนี้ ห้าหมื่น ที่ผมเลือกเรือนี้เพราะจะได้มาแบบว่า กับเพื่อนเนาะ แล้วเลือดมันเยอะ ผมหาปลาฉลาม มี มีฉลาม มีวาฬเพชฌฆาต แล้วก็ แล้วก็มีวาฬ วาฬตัวใหญ่ๆอ่ะ เออ นะครับ มีเรือโจรสลัดด้วย ไหนว่า ไหนเอ่ย นี่ โห เลือดพันสองอ่ะ แต่ความเร็วน้อยมาก เพิ่มความเสียหายต่อสัตว์ทะเล ไม่รู้ว่าน่าจะยิงปืนใหญ่ได้หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้แน่นอนนะ เพชร เมื่อกี้ผมพูดไปยังเอ่ย เดี๋ยวมี CODE ไว้ใต้ล่างคลิปเนาะ ข้างใต้ล่างเลย เดี๋ยวผมเปิดดูได้ ผมจะให้ CODE ไว้ CODE ก็จะมีทั้งหมดไม่รู้เท่าไหร่นะ แต่จะมีอยู่ห้าร้อยเพชรด้วย ร้อยยี่สิบเพชร เอ่อ สองร้อยเพชร CODE ใส่ยังไง นี่ เห็นรูปเฟืองป่ะ ข้างๆเลย ตรงนี้ครับผม ใส่ CODE ไปตรงนี้เลย ใช้ไปเลย นะ หรือไม่ก็ไปที่หน้าเกม อย่างต้นคลิป ไปที่หน้าเกมแล้วก็จะมี เป็น เอ่อ ทวิตเนาะ ทวิตของเกมนี้ เราสามารถเข้าไปแล้วหา CODE ได้นะครับผม ถ้าเผื่อ CODE ผมผิดพลาดยังไง ใส่ไม่ได้ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ สามารถเข้าไปดูในนั้นแทนได้นะครับ ส่วนร้านอันนี้ บาร์ของเลแกน สามารถมารับ quest ตรงนี้ได้ ส่วนมากผมไม่ไม่รับอ่ะ ผมใช้ <laughs> ผมทำไม่เป็นหาไม่เป็น นะ นี่ อันนี้ก็มา สอนในเบื้องต้นก่อน ตรงนี้ก็จะเป็น ที่สุ่มสัตว์ของผมเนี่ย มีลิงเมื่อกี้เนี่ย อ่า ไหนวะ เนี่ย ลิง ลิงจ๋อ มายา เมยา ชื่ออะไรไม่รู้ ลิงจ๋อ หายากนะครับผม ฉันสงสัยจังว่ามันจะพูดได้ไหม ลิงพูดไม่ได้หรอกเนาะ สามเปอร์เซ็นต์ ในการ บิดไซส์หรืออะไร บวก หกเปอร์เซ็นต์ damage อะไร อันนี้ไม่แน่ใจนะ อันนี้ speed นี่น่าจะเร่งในการเวลาตกปุ๊บ แล้วดึง น่าจะ ไว เมื่อก่อนตกในน้ำได้นะ
ว้าว
เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว เขาปรับเปลี่ยนแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยอ่ะ ผมเลยแบบว่า โอ้โห งงอ่ะ ไม่เป็นภาษาไทยอย่างนี้เลยนะ ภาษาไทยอย่างนี้ไม่มีเลยเนี่ย ทุกคน อ่ะ กดเข้าไปตรงนี้ สุ่มสัตว์เนาะ สุ่มสัตว์ ตรงนี้ก็จะเป็นสุ่มเพชร สัตว์เพชรเนาะ นี่ตำนาน อีพิก โอ้โห ของผมก็จะอยู่ในแร สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หาง่ายๆ สุ่มได้กันทุกคน นี่ หนึ่งพัน เพชร อันนี้ก็ธรรมดาเลย เจ็ดร้อยห้าสิบ เพราะว่าเวลแรกๆอ่ะยังไม่จำเป็นกับสัตว์หรอกเนาะ เนี่ยเมื่อวานที่ผมเจอคนได้ลึกลับไปอ่ะ โอ้โหสุดยอดสวยยังสวยอ่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วจะสุ่มในนั้นโอเคนะครับผม ใครอยากเลี้ยงปลาเข้ามาตรงนี้ได้นะครับวิ่งวิ่งวิ่งมาวิ่งมาตรงนี้อย่าตรงมุมกลางนะวิ่งมาตรงนี้เข้าไปเข้าอควาเรียมอควาเรียมของฉันนะ แล้วก็กดไปที่ แก้ไข ถ้ามีปลาตรงนี้เอาไปใส่ได้ตู้ปลาตู้ปลาตู้ปลาอันนี้ผมโละเอาไปขายหมดแล้ว สามารถตกแต่งได้นะครับ ในราคาที่ย่อมเยาหรือเปล่า <laughs> ก็ประมาณนี้ เนาะ เอาละครับ ก็เดี๋ยว คลิปหน้า จะพา ไปตีฉลามแบบยาวๆเลย เนาะตอนนี้ คลิปนี้เป็นไงบ้างครับ อธิบายงงหรืออะไรหรือเปล่าถ้าอธิบายงงหรือ อะไรที่ขาดหายไปก็ขออภัยด้วยนะครับผม เนาะก็คือเข้ามาอัดเลยไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเลย <laughs> นะครับชื่อเกม Fishing Simulator นะครับผมหรือ เกมจำจำลองการตกปลานะครับเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วตอนแรกเป็นภาษาอังกฤษเนาะเกมจำลองการตกปลาไปดูในหน้าเปิดคลิปก็ได้ครับผม ทำไว้อยู่เห็นชื่ออยู่ นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมที่ให้การสนับสนุน ไม่ว่าจะดูนานดูน้อยหรือติดตามเยอะติดตามน้อยยังไงก็ขอบคุณคอมเมนต์ ติชม ผมก็เอาไป ปรับปรุง นะครับผมก็จะได้ถือว่าเป็นการบอกผมด้วยว่าเฮ้ยตรงนี้ไม่ดีนะตรงนี้ไม่สนุกนะตรงนี้ต้องตัดอย่างนี้นะเออ ถือว่าดีกว่าไม่ไม่คอมเมนต์นะเออ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมเป็นการเสียเวลาของ ของทุกท่าน วันนี้ก็ขอกราบลาไปก่อน สวัสดีจ้า